เออ
ทีนี้ทีนี้ห้องห้องของรองเขาว่ามันเป็นห้องแคบๆอะค่ะครู
ครับ
มันเป็นห้องแคบๆแล้วทีนี้
อือฮึ
คือชั้นบนอ่ะชั้นสี่เป็นห้องประชุมแต่ว่ามันจะมี backdrop ที่เป็นรูปไฟฟ้าระยองแต่มันใหญ่มาก
ใช่แบบหนึ่งนะ
ครับได้อยู่
อ๋อ
เออ
อ๋อให้ยืนใช่ไหมฮะ
เออยืนก็ดีครับ เพราะว่าเขา เขาจะได้ยืนแล้วก็มี back background เป็นแบบเหมือนแบบเอ่อสถานที่ที่เขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ
อืม
อะไรอย่างนี้แล้วมันก็จะเป็นประมาณว่า
ค่ะ
มันเลือก location ง่ายนั่นน่ะมีแดดไหม
เออเหรอ
อ่า
แล้วแล้วทีนี้เอ่อสมมุติว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นการแบบ
อืม
present ตัวเองแบบเนี้ยเราควรจะ คือขึ้นต้นด้วยเอ่อป้ายสำนักงานเลยเปล่าฮะอันนี้ขอนอกเรื่องหน่อยนะคะเพราะว่าอันเนี้ยเป็น
เออมันมันอยู่ที่ว่า ทำให้ให้ใครดูครับอันเนี้ยเป็นทางการหรือว่าเป็นแบบไหนครับ
คะ คือส่งให้ส่งให้ทางทางเอ่อท่านท่านเขตท่านรองผู้ว่าดูค่ะ
บังคับเขาไม่ได้แต่ว่าหัวหัวข้อเนี่ยมันคือมันน่าสนใจ
ค่ะ
อืม
โผล่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีสองอย่างก็คือการ การพูดนะครับพูดหัวข้อที่เป็น ไฮไลท์หรือตัดคลิปที่เป็นไฮไลท์เอามาขึ้นอ่าเป็น title หรือเกริ่นเกริ่นเนี่ยอยู่ที่ว่าจะเอาอันไหนขึ้นก่อนก็ได้สมมติโผล่มาเป็นหน้าคนปึ้งสวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพบกับอ่าเรื่องราวที่สำคัญนะคะสาระสำคัญที่ตืดๆๆ
จังหวัดเชียงใหม่และภาคเหนือครับ ยังมีหลาย ๆพื้นที่ที่ห่างไกลแล้วก็เข้าถึงได้ยากครับ
อ๋อ ในนี้ไม่โอเวอร์ ใน จะนี่โอเวอร์
การจะพา
อ๋อ
เนี่ยมันเป็นพื้นหลังอยู่แล้วครับ
ค่ะ
คืออันเนี้ยมันเป็นพื้น
อ่า
อ๋อ
หลังสีดำมันก็เลยไม่มีภาพ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าพี่อยากให้
อ๋อแต่จริงๆคือข้างหลังนี่คือภาพอยู่แล้วใช่ป่ะฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยวอ่าลองลองวางที่มันเป็นรูปภาพสักอันก็ได้ครับ
อ่าอ่าอ่าค่ะ
ผมวาง วางอันนี้การที่มันมีสามระยะเนี่ยทำให้มิติในภาพเนี่ย มันดูแล้วมัน มันมีความที่มันเป็นอ่ามีมีห้วงอากาศอยู่ข้างในคือสมมุติว่าถ้าเขาเบนออกมานิดนึงอ่ะแล้วหลังชนแค่ติดกำแพงเนี่ย คือ ภาพมันจะมันจะตันมาก F มี F ไหมผมซื้อมาเป็นออโต้ว่ะ
แล้วก็ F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  เป็น F สองจุดแปดเฉย
ก็จะเรียกว่าเป็น เป็นข้อจำกัดที่กล้องเขาให้มาครับ ครับลองไปที่
ลองเอ
เอ วีดูครับ
วี ลอง เอวีแล้ว
เออเออเออ
ๆเอ
ก็
เออ
วี
ลองเลื่อนไอ้ตัวเนี้ยครับ
อ่าด้านใดด้านหนึ่งตรงกลางเนี่ยง่ายมาตรฐานแต่ว่าถ้าตรงกลางถ้าสมมติภาพนี้ถ่ายตรงตรงกลางเกินไปเนี่ยอาจจะ มันจะดูแบบ มันจะดูเหมือนเราจงใจจะสัมภาษณ์แล้วก็ตัวที่จะเป็นพวกโฟกัสพวกอะไรเนี่ยมันก็จะใส่ได้มานิดๆหน่อยๆมันจะเต็ม จะย่อเข่านิดนึงแล้วก็ ค่อยๆไปคนคุยหัวไหล่จะอยู่ฟากหนึ่งแต่คนที่คุยด้วยงานอันนี้คือ เขาเรียกว่าการจัดคำพูดแบบภาพยนตร์ แตกช็อตเป็นสาม สามระยะ นะ กว้าง กลาง แคบ ครับ
บีโลนี่มันคืออะไรของ
เป็นชื่อของลักษณะการถ่ายครับ
อืม
การถ่ายมันจะมีสองลักษณะ
แล้วแล้วสมมุติว่าถ้าเราเรานอกจาก coffee แล้วมันเป็นอย่างอื่นได้ไหมถ้าเกิดเราเราคีย์ข้างหลังบีโลใช่ไหมฮะ
ได้ทุกอย่างได้เลย B-roll cake B-roll cake ก็ได้
ใช่ไหมมาพรุ่งนี้มาก็พูดถึงรีวิวร้านกาแฟเลยดีกว่า
อ่า
อ่าได้เลย
ได้
เนาะแบบว่าคือพี่อยากทำอ่ะพี่อยากทำ
ได้ เดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้ เนี่ยพี่ มัน
แล้วอย่างน้อยก็ขึ้นชื่อว่าศิษย์มีครูแล้วตอนนี้
ได้แล้ว
ก็โอเค
ตอนนั้นไม่มีครูอ่ะดำน้ำแบบว่าชอบชอบแบบไหนเชื่อไหมว่าพี่ซื้อกล้องมาแล้วพี่เห็นเขาถ่ายแล้วละลายหลังอะแล้วพี่ถ่ายแล้วมันไม่ละลายอ่ะ
<laughs> ได้เลย เออ เออ อืมครับ
แต่เราไม่รู้ไงเพราะเราไม่เคยเรียนเรื่องนี้มาอะไรอย่างเงี้ยแค่เห็นแล้วอยากได้อยากได้ภาพแบบนี้แต่ก็คือไม่รู้ไม่ใช่หน้ามือ
อา อื ม อื ม อา <chuckles> อันเนี้ย อันเนี้ยคือปัญหาของกล้อง กล้องดี แต่ว่าเราใช้ไม่เป็น ก็เลย
ฝีมือไม่ดี
ครับ กลายเป็น
เรารู้แล้วว่าว่าเราเรียนแล้วเรามีจุดมุ่งหมายว่าเราได้เอาไปใช้แน่ๆไม่ใช่เรียนเพลินๆไปอย่างนั้นนะ อย่าลืมอย่าลืมเอ่อทำยังไงนะให้ให้ที่พี่ดูได้ตลอดชาติอ่ะสายแบบดู
อัพไปแล้ว
อา
ซ้ำๆอะไรอย่าง
ดาวน์โหลดแล้ว
ตอน
เงี้ย
ดาวน์โหลด
ตอนของเมื่อวานก็ดาวน์โหลดแล้วครับ
อัพขึ้นไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็อัปแล้ว อัปใหม่แล้วเรียบร้อย
อ่ะโอเค
โอ้
อันเดิมก็มันหายไปมีอันใหม่เรียบร้อยครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
อา
อ๋อค่ะขอบคุณ
เผื่อไปให้แล้ว <chuckles> ไม่ให้
โอเคเดี๋ยวเจอกัน tomorrow ครับ
ค่ะ
ครับเจอ
โอเค
ผม
กันพรุ่งน
tomorrow see you
ี้ วันนี้พักก่อนครับ
คร
tomorrow
ั
พี่
เย
บสวัสดี
ครับพี่สวัสดีคร
ค่ะ
ครับ
ับสวัสดีครับ
ค่ะดีค่ะ